คำถามคือ A Le’ Paint เนี่ยเราเป็นเฉพาะทางศาสตร์ทางสถาปัตย์แต่ว่าเราไม่ได้มีคอร์สตอบโจทย์ที่เป็นสิ่งที่ให้น้องเลือกว่าน้องจะเรียนคอร์สไหน 1 2 3 4 แต่สิ่งที่เราจะทำก็คือเราอยากได้เป้าหมายของน้องทุกๆคนว่าน้องเนี่ยจะสอบหรือว่ามีจุดมุ่งหมายที่จะเข้าเรียนที่เมืองไทย หรือว่าเข้าเรียนที่ต่างประเทศ แล้วจุดมุ่งหมายที่ต้องการทำ portfolio การสอบอะไรหลายๆอย่างเพื่อเดินสู่จุดหมายที่น้องต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมา A Le’ Paint จะต่างจากสถาบันอื่น เพราะว่าเราต้องการไปถึงเป้าหมายร่วมกัน โดยที่ทุกคนจะได้เจอได้เรียนและได้สัมผัสจะเป็นสิ่งที่นำพาไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะแปลกอย่างเช่น น้องคนหนึ่งอยากจะเข้าอิลลินอยเพราะฉะนั้นเนี่ยหรือเข้า MIT ที่อเมริกา เพราะฉะนั้นพอร์ตของ MIT ก็อาจจะต่างจากพอร์ตของอิลลินอยแล้วก็อาจจะต่างจากพอร์ตของคิงสตันที่อังกฤษ หรือว่า U ต่างๆ ในหลากหลายประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ย A Le’ Paint เรามองที่ปลายทางและพยายามจบงานให้ได้ทุกๆคน และเรามี Specialist คือพี่สอนที่หลากหลาย พี่ทั้งจิตรกรรมศิลปากร พี่ทั้ง landscape ของจุฬาธรรมศาสตร์ พระนครเหนือเกษตร หรือว่าลาดกระบังเพื่อเข้ามาประคับประคองแล้วก็ดูแลในส่วนนั้นๆ ให้ตรงกับความต้องการของงานที่น้องต้องการผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการดูแล เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่น้องแค่อยู่เฉยๆแล้วเราจะค่อยๆคุยและพัฒนาตัวเองไปสู่จุดที่เรามุ่งหมายร่วมกัน นี่คือความเป็น A Le’ Paint น้องทุกๆคนคือโปรเจกต์ที่เราจะมองไปข้างหน้า คือสิ่งที่ทุกคนเราไม่ได้มองทุกคนเป็นนักเรียน แต่เรามองทุกคนเป็นหนึ่งก้อนความฝันที่เราจะทำยังไงก็ได้ให้เด็กต่อหนึ่งคน แล้วสร้างหนึ่งก้อนความฝัน ที่มันเคยเป็นความฝันแล้วมันเป็นความจริงให้ได้เนี่ย มันจะทำยังไง นั่นแหละครับคือ A Le’ Paint ขอบคุณครับ